บ้านใครอยู่ไกลช็อป แอมเวย์ บ้างคะ ไม่สะดวกเดินทางใช่ไหม อุ้มแชร์โซน อี พี นี้มาพูดถึงเรื่องการจัดส่งสินค้า แอมเวย์ Delivery ค่ะ แต่ก่อนเนาะต้องเดินทางไปนะคะไปซื้อของที่ช็อปถึงจะได้สินค้ามานะคะ แต่ว่าปัจจุบันนี้สะดวกสบายแล้วนะคะ เราสามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ก็ได้ ผ่าน แอมเวย์ คลิกผ่านเว็บไซต์ของ แอมเวย์ หรือว่าจะกริ๊งกริ๊งไปก็ได้นะคะเนาะมีช่องทางติดต่ออยู่นะคะ ก็จะเป็นเบอร์นี้ก็คือสั่งซื้อกี่บาทก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าเราสั่งซื้อเกิน หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปต่อ หนึ่ง ใบเสร็จเนี่ยจะได้รับสิทธิพิเศษคือส่งฟรีนะคะ ส่วนใครที่สั่งซื้อไม่ครบ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยก็จะเสียค่าจัดส่ง เจ็ดสิบห้า บาท ยกเว้น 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 รายการที่ทำ เอส โอ พี Delivery ไว้นั่นเองนะคะ ก็คือจะส่งฟรีรันไปตลอดให้เลยนะคะ บางคนไม่สะดวกให้ขนส่งไปส่งที่บ้านทำยังไง เป็นเซเว่นสาขาไหนก็ได้ หรือ Kerry Express สาขาไหนก็ได้ที่เราสะดวกไปรับสินค้า ก็สามารถฝากไว้ได้แล้วก็ไปรับของที่นั่นได้เลยทั่วประเทศเลยค่ะ ใครที่อยากใช้สินค้า แอมเวย์ นะคะ ติดต่ออุ้มได้ผ่านช่องทางนี้นะ หรือจะใช้รหัสของอุ้มก็ได้นะคะ ในการที่จะเข้าไปสมัครได้เลย แต่แนะนำว่าทักมาคุยกันหลังบ้านก่อนแล้วกันเนาะ ขอพูดคุยกันสักนิดหน่อยก่อนนะคะ ให้ข้อมูลที่ถูกต้องก่อน ก่อนที่ตัดสินใจในการสมัครสั่งซื้อสินค้านะคะ วันนี้มาแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย